นางเอกเธอมีชื่อว่าคุจิไล ปัจจุบันเธอทำงานอยู่ที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ของเมืองกำแพง kowloon เมืองสลัมที่เปี่ยมไปด้วยความคิดถึงที่อดีต ปัจจุบันและอนาคตหลอมรวมเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นเจ้าสิ่งนี้ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า มันมีชื่อว่า Generic Terra เป็นโครงการที่รัฐบาลจัดทำขึ้นมา ว่ากันว่ามันสามารถสำรองความทรงจำของมนุษย์ทุกคน และมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้เป็นอมตะอีกด้วย ส่วนคุจิไลตอนนี้นางก็กำลังไปตอกบัตรเข้าทำงาน แต่มีคนมาแซงคิวตัดหน้าเฉยเลย เขาคนนี้ก็คือเพื่อนร่วมงานของเธอนั่นเอง ชื่อคุโดฮาจิเมะ และเขาก็อยู่ฝ่ายค้านของ Generic Terra คุโดเขาไม่อยากให้ของใหม่ๆ มาแทนที่เมือง kowloon ที่เขารัก เพราะฉะนั้น kowloon ต้องห้ามเปลี่ยนไป ผ่านไปอีกวันหนึ่งพอเลิกงานแล้วคุโดก็มาแอบหลับคุจิไลเลยเข้าไปปลุก นี่คุณคุโดตื่นสิทันใดนั้นเองคุโดแม่งลากคุจิไลไปจูบเฉยเลย แล้วมีการบอกว่าจูบผิดคนน่ะโทษทีนะคุจิไลก็ช็อกไปเลย แล้วมึงมาจูบกูทำไม ถ้าเมียมึงจับได้แล้วก็มึงโดนเล่นแน่ ทันใดนั้นเองคุจิไลก็เหลือบไปเห็นลิ้นชักที่เปิดทิ้งไว้ และในลิ้นชักมีรูปถ่ายครบรอบแต่งงานของคุโดอยู่ ด้วยความอยากรู้นางเลยหยิบรูปขึ้นมาดู เดี๋ยวนะ นี่มันฉันไม่ใช่หรอ ทำไมฉันถึงเป็นภรรยาของคุณคุโดได้ล่ะ ไม่เห็นจำอะไรได้เลย Anime เรื่องนี้มีชื่อว่า kowloon อุบัติรักปริศนาลับ ดูได้ที่ Bilibili เลย กด sub ด้วย